บันนี้เป็นครั้งที่8ตรงกับวันที่17พฤศจิกายน2568้ากข้าพเจ้านายกิตตเมธเฉีนังขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบูชาและเป็นอาจารยบูชาแด่องค์พระความปฏิเทระเจ้าองค์หลวงปู่สํมเร็จลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชากินดามนีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาทยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนตรยัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาทยายมนต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาเลสุอัตตราคัจฉันตุเทวตาสัทธมังมุนิราชาสะสุนันตุสัคขโมขะถัง สัคเเกเมจรุเปคิริสิคาราตเตเตจันตลิเควิมาเนที่เประเทจคาเมตรุวนาคาหะเนเคหะวัถุมหิเกเตภุมมาจายันตุเทวาชลธัลวิสเมยักขคันทพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวาระวาจันังสาธโวเมสุนันตุธรรมสวนากาโลอัยมพทันตาธรรมสวนากาโลอัยมพทันตาธรรมสวนากาโลอัยมพทันตา บสวนนมัสการสิทธิคาถานโมตัสสะภควะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภควะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภควะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธสัตว์บสวสัจจิริยาคาถานติเมสารนังอัญงพุทโธเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสภะทานติเมสารนังอัญงธรรมโมเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะ โสทิเมโหตุสพพธานาัติเมสารนังอันยังสังโคเมสารนังวรังเอเตนะสัจ,จวชเชนะโสธิเมโหตุสพพธาบทสวนมหาการุณิโกนาโถติอาธิกาคาถามหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสภพปานินัง ปุเรตวาปารมีสัพพะปตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัตถวามหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพะปานินางปุเรตวาปารมีสัพพะปตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัตถวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพะปานินางปุเรตวาปารมีสัพพะปตโตสัมโพธิมุตตะมัง เอเตนะสัจจวัชนะมาโหตุสพุปปัทวาบทส่วนมหาสมัยสูตรเอวังเมสุก,กังสุตังเอกลงสม,มยังพระวาสัสเกสุวิหารติกะปิละวัตถุสมิงมหาว่าเนมหาตาภิขุสังเคนะสัตทิงปัญจมัตเตหิภิขุสัเตหิสัเพเหวะอระหันเตหิทัหิจละโลกะทาตูหิเทวตาเยพุเยนะ สนิปติตาโหติพระขวานตังทัศนายะพิขุสังคันจะอัทโขจะตุนังสุทธาวาสก,กายิกานังเทวานังเอตะทะโหสิอะยังโขพระขวาสกเกสุวิหรติกับปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิขุสังเคนะสัตทิงปัญจะมัตเตหิพิขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทสัสหิ โลกะธา,าตูหิเทวตาเยปุยเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัศนายะทิขุสังคัญจะยันูณะมัยัมปิเยนะภะควาเตนุปสังกเมยยามะอุปสังกมิตวาภะควะโตสันติเ,ปเกปเจกคาถาภาเสยยาาติอัถโขตาเทวตาเสยยะถาปินามะ พระละวาปุริโสสัมมีสัมมันชิตังวาพาหังปะสาเรยะปะสาริตังวาพาหังสาม,มีเชยะเอวเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตระอิตาภคะวะโตปุระโตปาตุระหังสุอัทโขตาเทวตาภคะวันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัถังสุ เอกมันตังทิตาโขอเอกเทวตาพคควโตสันติเกอิกมังคาถังอภาสิมหาสมโยปัสณสงเทวกายาสม,มาคตาอาคาตัมหะอิมังธรรมะสะมยังทกักตาเยวะอปาราชิตะสังคันติอัทโขอ,อปาราเทวตาพคควโตสันติเกอิกมังคาถัง อภาสิตันตระพิโวสมาทหันสุจิตตังอัตโนชุกกะมะกังสุสารถีวะเนตตานิคอิตวาอินทริยานิรักขันติปันธิตาติ อาถโคอัปาร,ราเทวตาพระควโตสันติเกอีกมังคาถังอภาสิเชตาวาขีลังเชตาวาปลีคังอินทขีลังโหอโอหัจจะมะเมชาเตจะรันติสุธาวิมลาจักขุมาตาสุทันตาสุาาสูนาคาติอัถโคอัปาร,ราเทวตาพระควโตสันติเกอีมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสารนังคตาเสนะเตขมิส,สันติอปายะภูมิง ปหายะมานุสังเทหังเทวากายังปร,ริปูเรศสันตีติอัถโขภควาภิขุอมันเตติเยภูเยนะพิขเวทัส,สุโลกธาตุสุเทว,วตาสันนิปติตาโหติตถาตถาคตังพสัสสนายะพิขุสังคัญะเยปิเตพิขเวอเหสงอตีตะ ทานังอะรันโตมามสันสิธาเอสัมปิท้าขาวันตานังเอต,ตะปะระมาเยวะเยวตาสังนิปติตาแห่งสุง เสยยะถาปิไมหังอเอตารหิเยปิเตภิขเวพระวิส,สันติอนาคตมัมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพระขวันตานังเอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปตตาพรวิส,สันติเสยยะถาปิไมหังเอตารหิอาจิกิสามิพิกขเวเทวะกายนังนามานิ กิตติสสามิพิกเวเทวะกายานังนามานิเทศิสสามิพิกเวเทวะกายานังนิมานามานิตังสุนาทะสาธุกังมะณะสิกโรทะภาสิสสามิติเอวามพันเตติโขเตพิขูพควโตปัจจตสะโสสุงพควาเอตะทะโวจะสิโลกะมนุกัสามิยันยัตถะ ภุมมาตทัทส,สิตาเยสิตาคิริคับพระรังปะหิตัตตาสามาหิตาปุถูสีหาวะสันลีนาโลมะหังสาพิสัมพุโนโอทาตะมะนะสาสุทธาวิปัสันะมะนาวิลาพิโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิละวัถเวตโตอามันตยิ สัทธาสาวกเกสาเนระเตเควกายาอภิกันตาเตวิชานาถภาิขโวเตจะอาตัะมะการุงสุตวาพุทธะสาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอะมะนุษานทัศนังอเปเกสตะะมะัทธคุงสหัสสังอะทะสตริงสตังเอเกสหัสานังอะมะนุษา นมัตถสุงอเปเกนันตมัทขุงทิสาสภาพุตาอหุง,งกันจะสัพพังอภิญญายะวะวัคคิตาวานะจักขุมาตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทะวะกายาอภิกันตาเตวิชานาทะพิขาโวเยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุะโส สัตสหัส,สาวาจัขาทุมมาปกาปิละวัถวาอิทธิมันโตชุติมันโตวันณวันโตยัสสิโนโมทามานาอภิกามุงพิขูนังสม,มิติงวนังฉะสหัสสาหิมะวกากตายักขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทามานาอภิกามุงพิขูนังสม,มิติงวนังสา ตาขิราติสะหัสสายขานานตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสาสิโนโมทมาณาอภิกรมุงพิขูนังสามิติงวนังอิเจเตโสละสะสะหัสสา ino, ยขานานตะวันนิโนอิธิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสาสิโนโมทมาณาอภิการมุงพิกูนังสามิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายขานานตะวันนิโน อิธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงพิขูนางสมิติวงวะนางกุมพิโรดราชะคะหิโกเวฟุลัสตะนิเวศนางพิโยนางสัตตะสะหัสสังยักขานางปาริป,ปยิรุปาสติกุมพิโรราชะคะหิโกโสปาคาสมิติวงวะนางปุริมันจะทิสังราชาทัตตรรัตโถปาษาสติ คันทับพ,พานังอาทิปติมหาราชายสัตสิโสปุตตาปิตสัสสะพระหโบอินทะนามามหาภลาอิธิมันโตชุติมันโตว,ว,นวันะวันโตยัสสิโนโมทามานาอภิกามุงพิกุาันสามิติงวานังทักินันจะที่สังราชาวิรุณโหตัปปะสาสติกุมพันพานังอาทิปติมหาราชายสัตสิโสปุตตาปิตสัสสะพระหโวอินทะนามามหาภลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันะวันโตยัสสสิโนโมทมามนาอภิกามุงพิกขูนางสาม,มิติมะนางปัจฉิมันจะที่สังราชาวิรูปรโขปัสสสติอานาคานังอธิปติมหาราชายัสยสสิโสปุตตาปิตัสสะพราะหาโวอินทะนามามหาภะาอิทธิมันโตชุติมันโตวันะวันโตยัสสสิโนโมทามนาอภิกามุงพิขูนางสามิติมะนาง ปุตตารังจะทิสังราชาปุเวโรตปะสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตะพหาโวอินทะนามามหาพลาอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันะว,วันโตยัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงพิคูนังสมิตริงวะนางปุริมะทิสังทัตตะรโถทิทักขินเนนะวิรุณหโก ปชิเมนะวิรูป,ปัขโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตาโรเตมหาราชาสมันตาจะตุโรทิสัททันละมานาอาจทังสูงวะเนกาปิละวะัตตะ,ะเวเดสังมายาวิโนภาษาอาคูวันจันิกาสธามายากุเตน ทุเวเดนทุวิภูจะวิภูโตสหัสจันทะโนกามะเสถโจะกินนุคันทุนิคันทุจปตนาโทโอปะมนโยจะเทวะสูโตจะมาตะลิจิตตะเสโนจะคันทโพนะโลลาชาชะโนสะโพอาคูปัญจสิโขเจวะติมพะรูสุริยะ วัชชา,าเอเตจันเยจราชาโนคันทัพพาสหาราชุติโนทัพมานาอภิกามุงพิคูนังสม,มิติงวานังอฏฐาคูนาคานาคาเวสาลาสหัตตกายังหัสัตะราอคูปายาสหญาติพิ ยามุนาถตรารัตถาจะอาคูนาคายาสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคะสม,มิติงวานเยนาคาราเชสหะสาหะรันติทิทาทิชาปักขิวิสุทธะจักขูเวหายะสาเตวณะมัชปัตาจิตตาราสุปัน,นาอิติเตสนามังอภยันตาทานาคราชานมาสิสุปัน,นโตเขมะมะ กาสิพุโทโธสันนหาหิวาจาหิอุปะวะหยันตานาคาสุปันนาสาระ,ะมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตถะสุสมุทังอสุราสิตาภาตโราวาสเวสเตอินทิมันโตยัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานาเวคะ สาวปีปจ,จิตติสุจิตติจะปะหาราโทนมูจิสหสตันจะพระัิปุตตานังสเพเวโรจนามก,กาสันในหิตวาพระยิงเสนนางราหุพัทธมุปขาขมุมงสมาโยธานิพัทันเตพิขูนางสมิติงมะนางอาโปจะเทวาปะทวีจะเตโชาว,วาโยตถาข้ามงวรุนาวารุนาเทวา โสโมจันยะสศะสาสะหเะมตตาการุณากายิกาอาคูเทวายะัสะสิโนทเสเตเถะสัตธากายาสเพนานะตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตณะวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสม,มิติงวะนังเวนทูจะเทวาสหลีจาอาะอสสมาจะเทพทุเวยะมาจันทัสูปนิสาเทวา จันทมาคูปุรักกิตาสุริยัสูปนิสาเทวาสุริยะมาคูปุรักกิตานขัตตานิปุรักกิตาวาอาคูมันทะวะลาคก,กาวาสูนังวาวาสะโวเโสโถสโกโปาคะุรินทะโทพระเสเตท,ทะสะทากายาสเพนาน,นตวันนิโนอิธิมันโตชุติมันโตอนะวันโตยัสสิโน โมทัมานาอภิการมุงพิคุนังสม,มิติงมะนังอัธาคูสหะภูเทวาะละมัคิสิขาริวะอริธากาจะโรชาจะอุม,มาปุภะนิพาสิโนวะรุนาสหัธรรมาจะอัจจุตาจะอะนะอเนชก,กาสุเลยยะรุจิราอาคูอาคูวาสะวะเนสิโน ทเสเตทะสั t ธากายาสเพนานตะวันนิโนอิติมโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุงคุนังสมิติงวนางสัมานามหาสัมมา,นามานุสสามานุสุตตมาขิาาาาาทาปทูสิกาอาคูอาคูมนโนปทูสิกาอัฐาคูหระโยเทวาเยจโลหิต ตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายัสสิโนทะเสเตทัสทากายาสเพนานัตตะวันนิโนอิทิมโตชุติมโตวันะวันโตยัสสิโนโมะมานาอภิกามุงพิคูนังธมิติวนังสุกกากะรุมหาอรุณาอาคูเวคะนะสาสะโอทาตะไคหาปาโมกขาอาคูเทวานวิจัก ขณะสทามัตตาหาระคะชามิสกายะจัยะัสะสิโนธนยังอาคาตัชุนโนโยทิสาอภิวัส,สติทัเสเตทัสะทากายาสะเพนานัตะวันนิโนอิทิมโตยะตจุติมันโต,ว,นตว,วัน,นะวันโตยะัสะสิโนโมทะมานอาอภิกามุงพิคูนังสมิติงวะนัง เคมิยาสุขิตตุสิตายามากัฏกาจะยะสัสสิโนสัมพิตากาลามะเศรษาโชตินามาจะอาสวานิมมานรติโนอาคูอัฐาคูประนิมมิตาทเสเตทัศนากายาสัพเพนานัตบันนิโน กิติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัตสิโนโมทามานาอภิการมุงพิคูนังสมิติงว่านังสัตเถเตเทวะนิกายาสัพเพนานาตะวันนิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสติสาสะหะปุทธ,ธชาติมักขีลังโอคะตินนะมะนาสวังทักเขโมคะตะรังนาคังจันทะวะ อสิตาติตังสุพราม,มาประมะตัตโตจะปุตตาอิทิมตัตโตสหัสสันนังกุมารโรติสโ,โสจะโสปาคะสม,มิติงวนังสหัส,สพรมะโลกานังมหาพรหม,มาพิติทัติปุปปะปันโนชุติมันโตพิสม,มากายโยยะสัจิโสทเศรถอิส,สาราอาคู จเจกะวะสะวัวติโนเตสันจะมัชฌะโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสันสินเทเทเวสครัมกเกมาระเสนาอภิกามิอัศกันนะหัสะมันทิยังเอทะคันนะหะทะพันทะทะราเคนะสันทะพันทะมัตถุโบสมันตาปริวาเรทะ มาโวมุนจิตะกโกจินังอิติตถะมหเสโนกกนณาหะเสนังอเปสยิปานินาตะละมหัจ,จัสรังกตวาณเพระวังยะถาปาวุสโกเมโคธนยันโตสวยิชุโกตะทาโสปัจจุทาวัติสังกุโทอสยังวส ตันจะสัพพังอภิญญายะวะวักิตวานะจักขุมาตะโตอามันตยิสัทธ,ธาสัทธ,ธาสาวกเกจสาสเนรเตมารเสนาอภิกันตาเตวิชานาถวิชานะะชาถพิขาโวไม่ปีนครับลงมาลงมาเลยเตจะอาตับปะมะกรุงสุตวาพุทธัสสะถาตานังวีตะราเคหิตปิกา ปก,กามุงเนสังโรมมปิอินชยุงสัพเพวิชิตะสังคามาภะยาติตายสัตส,สิโนโมทันติสหพูเตหิสาวกาเตชะเนสุตตาติ